สองมื้อแล้วขึ้นแต่ <laughs> เพราะว่าสายๆมา อาจสิยุ่งแน่นะคะ ช่วงนี้ ไปถึงวันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์หยุดแม่นบ่ วันเสาร์ถ้าไม่เปิดร้านปกติ แต่วันอาทิตย์หยุด แต่มีภาระเฮ็ดค่ะ บ่มีไผอยู่ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวต่างประเทศกันสองคนเนาะ ดองไปเที่ยวต่างประเทศ ไปทั้งสอง บัดนี้ต้องอยู่ร้านค่ะ จนปิดร้านจั่งกลับ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ สวัสดีทักทาย ตอนเช้าๆเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องน้อยๆของน้ำอ้อยคนบ้านๆนะคะ <laughs> ทุกคนบอกว่าแอบขึ้น บ่ได้แอบดอกค่ะ <laughs> แต่ก่อนก็ขึ้นปกติจั่งซี้เดะ แต่ก่อนก็จั่งซี้ล่ะค่ะ บางทีก็ตื่นตี บางทีก็ตีสี่กว่า บางทีก็ตีห้า อันนี้เดี๋ยวบ่กี่ เหลือบ่กี่นาทีก็ตีห้าแล้วเดะค่ะ อีกประมาณเจ็ดนาทีก็ตีห้าเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องทุกไลฟ์สวัสดีจ้า อ้ายไพบูลย์ เป็นจั่งใดคะ หนาวบ่อ้าย <laughs> ไปกรีดยางบ่ ได้ไปกรีดยางบ่คะ หนาวบ่ เอ้ย เย็นจ้อยจ้อย <laughs> มื้อนี้หมอกตก บ่ลมค่ะ แต่ว่าหมอกตก เย็น เย็นแน่ อ่า เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ลม วันนี้หมอกตกค่ะ อ๋อ ไม่ได้แอบขึ้นนะ ขึ้นปกติ <laughs> เพราะว่ามีภารกิจตอนสายๆ ก็เลยบ่ขึ้น อั่น ตอนสายๆก็เลยบ่นั่นค่ะ ยากแหน่สองสามมื้อนี่ล่ะ มีคน <laughs> อิหยัง มีคู่นอน <laughs> บ่หนาวดอกแม่นบ่ มีคู่นอนบ่หนาวดอกแม่นบ่ <laughs> เอ้ย ก็อยู่ดอกคนมีคู่นอนเนาะ แม่ อสมน่ะ <laughs> กอดอุ่นๆบ่ <laughs> อันนี้หนาวเดะ บ่มีคู่นอนมา มาหา หาคู่นอนให้แหน่ หาคู่นอนให้แหน่ อืม อืม เป็นโสดมาหลายปี เป็นโสดมาหลายปีก็เลย เอ้ย สำบายจ้ะ ฟ้าวหาเด้อว่าซั้น <laughs> โอ๊ย บ่ล่ะ สวัสดีป้าตู้ ป้าตู่เห็นป้าตู่ขึ้นอยู่ บ่ได้แวะหาเด้อค่ะ <laughs> ฟ้าวหาเด้อว่าซั้น โอ๊ย สิฟ้าวหาไปไสน้อ <laughs> บ่ฟ้าวหาดอกเนาะค่ะ <laughs> สิฟ้าวหาไปไส เป็นโสดมาหลายปีแล้ว อยู่เป็น อยู่ อยู่ต่อไปก็โอเคอยู่เดะ <laughs> ป้าแมวสวัสดีค่ะ อยู่ อยู่เป็นโสดมาหลายปีก็โอเคอยู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะป้าแมว อ้อยว่ามัน อืม แม่นป้าแมวบ่เฮ็ด อั่น ช่องนี้เนาะ อ้อยบ่เคย <laughs> อ้อยบ่เคยติดตามไปจักเที่ยเด้อค่ะ เห็นคอมเมนต์อยู่แต่อ้อยนึกว่ามันบ้านหลัง อ่า ไม่มีใครเห็นว่าซั้น <laughs> บ่ อ้อยบ่เคยติดตามป้าแมวช่องนี้จักเที่ย อ้อยเห็นบัด เห็นแต่คอมเมนต์อยู่หลังบ้านอยู่ อ้อยว่ามัน เอ้า เปิดเข้าไปเบิ่ง เอ้า ป้าแมวลงคลิปอยู่นี่ <laughs> คือจั่ง คือจั่งอั่นแม่นมคือกันค่ะ แม่นมแม่พวงแก้วเนาะ พี่พวงแก้ว อ้อยก็เห็นแต่คอมเมนต์อยู่นะ อ้อยบ่เคยติดตามจักเที่ยเดะ บ่เคยเข้าไป เอามื้อวานนี้เข้าไป อ้าว <laughs> ผู้ติดตามหลายแล้วจนผ่านแล้วเนาะ เป็นผู้ติดตาม สองหมื่น แล้ว <laughs> อ้อยน่ะบ่เคยเข้าไปเบิ่ง เห็นแต่นั้นลงเพลงเล่นเล่นจ้าแม่นบ่ อ้อยก็เลยว่า เอ้า เข้าไปเบิ่ง เอ้า แต่บ้านหลัก อืม <laughs> ไว้ดันจ้าแม่นบ่ <laughs> ก็ลง อั่น อ้อยก็ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ นะ ไว้ดันเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็นั่นเด้อ อั่น ป้าแมว อ้าว คอมเมนต์ไม่ได้ <laughs> ตามแล้วแต่ว่าคอมเมนต์บ่ได้ เออ เอาเพื่ออยากนั่นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าหั้น ไปซั้นล่ะอ้อยก็คือกันล่ะค่ะ ช่องนั้นอ้อยบ่ บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าสิได้ ไลฟ์ที่สามจ้านะคุณน้ำอ้อยว่าซั้น <laughs> อาจจะแม่น อั่น มีหลายเนาะ เอามาหลายหลายบ้านแหน่อ้ายซั้น <laughs> สวัสดีป้าแมวเนาะค่ะ จากประตูขอบคุณหลายๆ บ่ได้ลักขึ้นเนาะค่ะ มันมีติดภารกิจอีกสองสามมื้อนี่ ที่ขึ้นแต่เช้าเนี่ย อ่า สายๆมา เพราะว่าดองเพิ่นไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างประเทศ บริษัท บริษัทเอ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ล่ะค่ะ พวกเราขาย ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ได้ตามเป้าก็ได้ไปเที่ยวจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยภารกิจติด ฮอดวันเสาร์ อยู่ร้านฮอดวันเสาร์ค่ะ ก็เลยเปิด บ่แม่นว่าอยู่ร้านฮอดวันเสาร์ ปกติสิไปเปิดแต่ยามมื้อเช้าฮอดสามสี่ สี่โมงก็กลับแม่นบ่คะ เนาะค่ะ จอดไว้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ประตู ประตูค่ะเนาะ ประตู ประตูค่ะเนาะค่ะ จากป้าแมว ก็เลยแบบนั้นเนาะค่ะ กด บัดนี้ก็เลยสี่โมงแลง ร้านเฟอร์นิเจอร์ปิดสี่โมงแลงค่ะ ปิดร้านจั่งค่อยได้กลับบัดทีนี้ มันก็เลย อ้อยก็เลยบ่อยากขึ้นยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าก็ต้องไปเปิดแต่เช้าอยู่แล้วเนาะค่ะ ไปเคลียร์ของแต่เช้า เพราะว่าข้างล่างก็ต้องเฮ็ดอีก ทำความสะอาดบ้านนั่นล่ะ ยามมื้อเช้าบ่ได้ทำความสะอาดดอกค่ะ แต่ก็ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าไว้ตอนเช้าเช้าเนาะ เราอยู่ครอบครัวใหญ่ก็ประมาณหนึ่งอยู่เนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย บ่ได้เป็นคนใช้ บ่ได้เป็นแม่บ้าน <laughs> แต่เป็นแม่เรือน <laughs> ทำความสะอาดไปเรื่อยเรื่อย <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะป้าแป๋ว <laughs> บ่ได้เป็นคนใช้ บ่ได้เป็นแม่บ้านเด้อ เป็นแม่เรือนซื่อซื่อ <laughs> เฮ็ดทุกอย่างล่ะค่ะ อันอยู่ร้านก็จัดของ จัดตู้ จัดหยัง เฮ็ดของเจ้าของเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ คนงานเขาสิบ่ได้ยากนำในตรงจุดร้าน ร้านตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามัน เขาก็ดูแลสองสามร้านอยู่แล้วเนาะค่ะ เราก็อยู่ อยู่สี่สาขาเนาะค่ะ มันมีสี่สาขาอยู่ในหนองพอก ก็เลยยากประมาณหนึ่งอยู่ แต่ของเพิ่นเด้อค่ะบ่แม่นของอ้อย บ่แม่นของแม่อ้อย แต่ช่วยช่วยกันเบิ่งดูแล แต่ก่อนเจ้าของก็ไปทำงานอิสระของเจ้าของนั่นล่ะ <laughs> บัดนี้กลับมาก็เลยมาเฮ็ดช่วยเพิ่น <laughs> เนาะค่ะ มาเฮ็ดช่วยเพิ่นก็อยู่เนี่ยสองสามปีแล้วอยู่นี่สองสาม สอง อ่า ก็สิเข้าสามปีแล้ว อีกบ่กี่มื้อ อีกบ่กี่เดือนก็เข้าสามปีแล้ว โสดอิสระมาสี่ปี อยู่แบบสำบายสำบาย ก็เลยมาอยู่นำลูก อยู่นำลูกก็สำบายค่ะตอนนี้ <laughs> บ่มีอิหยังซีเรียสแล้ว เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแมว ป้าแมวยังบ่พันพักผ่อนบ่ค่ะ อ้อยขึ้นสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเด้อค่ะ อ่า บ่ขึ้นโดน เอาส่งงานไปเรื่อยๆซื่อๆเนาะค่ะ ถ้าบ่ขึ้นเพิ่นก็บอกให้ขึ้น <laughs> อ้าว ก็เลยว่า ก็บ่เห็นยาวๆก็เลยเอายี่สิบนาทีเนาะ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีไว้ประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณที่มาแวะ เริ่มง่วงแล้วจ้ะ <laughs> พักผ่อนเลยเด้อค่ะป้าแมวพักผ่อนเลยเด้อค่ะ อ้อยก็สิบห้านาทียี่สิบนาทีอ้อยก็ลงแล้วเนาะค่ะ ผู้สาว <laughs> เอาผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวตื่นแต่เช้าแต่ผู้บ่าว อยู่คนเดียวดีที่สุดจ้ะแม่นค่ะป้าแมว อ้อยอยู่อยู่โสดมาสี่ปีนี่อ้อยโอเคแล้วในการที่ว่าโอ้ลงตัวมากเลย <laughs> แล้วบ่ต้องการคนที่มาดูแลดอกค่ะ มีแต่ดูแลเขาบ่เคยว่ามีคนมาดูแลเรา <laughs> ไอ้เกิดของน้องของน้องๆอะจากป้าแมวเอาใจช่วยเด้อเอาใจช่วยจ้ะเอาใจช่วยแบบใด <laughs> บ่เอาเด้อ <laughs> อ้ายไพบูลย์เนาะบ่พี่แมวเนาะ อ้อยบ่เอาแล้วค่ะเอาอิขออิสระแบบนี้ไม่ต้องการนะบ่ต้องการคนที่มาดูแลดอกค่ะมีแต่เคยดูแลมีแต่ ก็ต่างคนต่างดูแลกันนั่นแหละก็เลยแบบว่าโอเค บ่บ่ต้องการผู้ใดมาดูแล <laughs> ท่านไพบูลย์เนาะค่ะ <laughs> จากอ้ายเกิด คนหลังเขาจ้าเนาะคะจากป้าแมว อืมน้องเกิด จ้านอนหลับฝันดีนะคะป้าแมวบ๊ายบายค่ะฝันดีกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะนะคะขอตัวก่อนจ้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ่เอาก็ยังว่า <laughs> ก็ยังว่าบ่เอาอยู่มาสี่ปีแล้วบ่เอาไผเด้อ บ่ต้องการผู้มาดูแลกันนะเช่นกันจ้ะนะขอบคุณหลายๆนะคะป้าแมว เนาะค่ะ บ่ต้องการคนดูแลจ้ะ ดูแลเจ้าของได้ <laughs> อยู่แบบสบายๆแล้วอ้ายเกิดเอ๊ยตอนนี้ <laughs> บ่มีผู้ใดมาของแข้งของขา <laughs> บ่บ่มีผู้ใดมาของแข้งของขาได้อยู่แบบสบายๆเดะ <laughs> กินกาแฟยังกินกาแฟยังมึงแหน่มื้อนี้ตื่นแต่เช้าแหมนอนแต่วันเนาะ นอนสองทุ่ม ตื่นมาตีสาม <laughs> ตีสาม <laughs> ชงกาแฟกินแต่เช้าๆพู้นน่ะ ตีสี่เสร็จแล้ว <laughs> เพราะว่านั่งตอบคอมเมนต์นำ นั่งเบิ่งคลิปนำก็เลย เออ มันก็เลยขึ้นไลฟ์จักหน่อยก่อนนะ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีปกตินะคะ บ่ขึ้นโดน บ่ไลฟ์โดนค่ะ หางานส่งไปเรื่อยๆ <laughs> ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้วก็ไปเบิ่งให้เจ้าของ <laughs> เห็นบ่ บ่มีไผเบิ่งก็เบิ่งเอาเองว่าซั้น <laughs> อ่า ป้าสุดี เอ่อ ป้าสุดีค่ะ ดีจ้าน้องว่า ไปบุญ คุณแผน Morning <laughs> อ๋อ ผู้ใดเนาะบัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณแผน อมรินทร์ สวัสดีค่ะ คุณแผนอมรินทร์ทีวี สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ไสคะ อยู่หนองพอกค่ะ อ่า อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ่นอกเขตเทศบาลเดะ ในเขตเทศบาลอยู่ <laughs> ไอ้เกิดทันได้ ไอ้เกิดทันได้ลุกจากที่นอนไปนั่นน่ะเจ้า ฮะ <laughs> ทักแล้วหายแล้วเดะบัดนี้ <laughs> แอล เอ <laughs> แม่นค่ะ อยู่ แอล เอ นี่แหละ หนาวน่ะ มื้อนี้หนาวค่ะ เย็น มันบ่ลมไหมค่ะ บ่ลมแต่ว่าอาจสิบวกตกมั้งมื้อนี้ เป็นเย็นเย็น ค่ะ แล้วคุณแปะ แล้วคุณ คุณแฟนอยู่ทางใดคะ อยู่กรุงเทพบ่ หายหนาวแล้วกรุงเทพ แม่นอยู่ค่ะ กรุงเทพบ่หนาวดอก กรุงเทพร้อน เฮ็ดจั่งใดก็หนาวบ่เป็นนำเขาดอก แต่ร้อน ร้อนกับฝน <laughs> เวลาฝนตกไปไสมาไสก็ยาก ขอบคุณนะคะ มีแต่ตึกแม่นบ่ มันเลยร้อนแม่นบ่ <laughs> อืม สังคมวุ่นวาย อุ๊ย ธรรมดาล่ะ ถ้าบ่ไปเฮ็ดก็บ่ แต่ที่จริงอะอยู่บ้านเรามันก็ มันก็อยู่ได้อยู่เดะค่ะทุกคน อะเนาะ อยู่บ้านเราอากาศดีแม่นอยู่ค่ะ อยู่บ้านเราก็อยู่ได้ค่ะ แต่ก็ แต่คนที่บ่ไปกรุงเทพเขาเจ้าก็ยัง มีหลายๆสิ่งหลายหลายอย่างกว่าคนที่ไปอยู่กรุงเทพเดะ คนที่ไปอยู่กรุงเทพหากินอยู่กรุงเทพ แล้วหากินแล้วแล้วบัดพอกลับมา พอกลับมาบ่มีหยังเดะค่ะบ่มีบ้านบ่มีหยังเดะมาอยู่ ถึงหม้องนั้นก็คิดว่าเออมาหาเงินจั่งซั้นจั่งซี้ บ้านเรามันจนบ่แม่นดอกบ่แม่นดอกว่ามันจนบ่เชื่อดอก สวัสดี สวัสดีจ้ะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ สาวหนองคายเปล่าค่ะ สาวหนองคายพาเลาะเนาะค่ะ อันฝากคอมเมนต์ไว้หลังบ้านอ้อยนำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอ้อยปะทะ อั่น อ้อยบ่ทันได้นั่นน่ะ ฝากไว้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยตามนะคะ เดี๋ยวลงไปบัดสิจำบ่ได้นะคะ อย่าว่า อั่น อย่าว่า อั่น นั่นเถาะ อย่าว่าบ้านเรามันจนดอก บางคนเขาเจ้ารวยกว่าคนที่ไปอยู่กรุงเทพอีก <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป ปลูกไอ้สวนยงสวนยางไปเนาะ เนี่ยเขาเจ้ายังมีเงินกว่าคนที่ไปกรุงเทพ คนที่ไปกรุงเทพภารกิจหลายแม่นบ่คะ เพื่อภาระหน้าที่แหน่ นู่นนี่นั่นแหน่ บางคนก็หนี้ท่วมหัวกลับมาเดะ <laughs> อยู่บ้านก็มีหนี้คือกัน อยู่กรุงเทพก็มีหนี้คือกันล่ะค่ะ เนาะค่ะ เพื่อสิสร้าง เพื่อสิแบบอัปเจ้าของขึ้นมาแหน่เนาะค่ะ อัปขึ้นเจ้าของขึ้นมาแหน่ก็ภารกิจหลายหลายนู่นนี่นั่น มันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างนั่นล่ะค่ะเนาะค่ะ ฝากคอมเมนต์ไว้หลังบ้านเลยเด้อค่ะ ถ้าอ้อยบ่ติด ถ้าใน เอ่อ ติดตามอ้อยติดตามไปเด้อค่ะเด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ อีกสามนาทีอ้อยก็ลงแล้วค่ะ เอายี่สิบนาทีเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายก็ยังว่าช่วงนี้คือบ่ขึ้น คือบ่ อั่น ไลฟ์โดน <laughs> บ่ดอกค่ะ <laughs> ตามเจ้าของนี่แหละ อืม นะคะ สวัสดีจ้าคุณแพนเนาะค่ะ จากสาวหนองคายพาเลาะ ตอนนี้บ่ค่อยซีเรียสปานใดดอกค่ะ บ่ค่อยซีเรียสเพราะว่า เออ โอเค กับการที่บอกว่าไลฟ์เก็บเหรียญเนาะค่ะ ไลฟ์เก็บเหรียญนี่ อืม บ่ได้อิหยังมากมายดอกค่ะ เบิ่งย้อนหลังก็ได้อะเนาะค่ะ อ้อยเอาบ้านรองไป ไปตามให้แล้วเด้อค่ะทุกคน สวัสดีบุญเกิดใจดีเนาะค่ะ ไปหาได้เด้อค่ะ ไปหาอ้ายเกิดได้ ไปหาอ้ายไพบูลย์ เอ่อ ป้า ป้าแมว ป้าแมวบ้านนี้ก็ไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ประแจให้ แม่นบ่ เลยไปบ่ได้ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งสิใส่ประแจให้ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ เก็บหลักกิโลขอให้ผ่านเร็วๆเด้อค่ะเด้อ อ่า สู้ๆเด้อจ้ะ เนาะค่ะ กว่าพวก เอ่อ อ้อยสิผ่านได้ก็ประมาณหนึ่งอยู่เดะค่ะ ก็เมื่อยคือกัน ประมาณหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> สวัสดีที่รักของคนอื่น ยังบ่ทันได้มีที่รักของคนอื่นเนี่ย ที่รักของอั่นพี่พนาได้บ่ <laughs> สวัสดี อะ บ่ทันได้มีที่รักของผู้ใดเลย ที่รักของพี่พนาได้บ่ <laughs> อยู่โสด โสดสี่ปีนี้ <laughs> คนสวยมาแล้ว <laughs> คน มาแล้วจ้าว่าซั้น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> เป็นโสดมาสี่ปีนี่บ่ได้สนใจไผดอกกับพี่พนา อยู่คนเดียวสบายสบาย <laughs> บ่ได้ เป็นที่รักของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ รักตัวเองให้มากที่สุด <laughs> ดูแลเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวกันอยู่นี่ล่ะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวอ้อยก็ลงแล้วพี่พะนะ อา แม่นแล้ว ๆ อยู่ผู้เดียวสบายที่สุด ที่สุด แม่นอีหลีค่ะพี่ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังมากมายเดะ อ้อยอยู่นำลูกนำหลาน อ้อยก็ออกบ่ได้เอาหลานเนี่ย อ้อยก็ไปเปิด ไปเปิดร้านยามมื้อเช้า เปิดร้านก็โมงกว่าๆเนาะ โมงกว่าๆอ้อยก็ไปแล้ว ไปเปิดร้าน ไปเฮ็ดนู่นนี่นั่น ไปกวาดไปถู อ่า เฮ็ดของเจ้าของสำบายสำบาย แล้วก็อยู่แบบสำบายพร้อมเดะพี่พะนะ อ่า อิหยังเอา อ้าย อ้าว พี่มานี่เลยว่าซั้น <laughs> ลง ๆ ๆ ว่าซั้น <laughs> โอ๊ย ขึ้นไลฟ์บ่โดนค่ะตอนนี้ เอายี่สิบนาทีพอ ยี่สิบกว่านาที ปกติอ้อยก็เอายี่สิบนาทีบ่อิหยังมากมายนะคะ อ่า ก็โอเค อ้อยก็บ่ได้ <laughs> ได้ซีเรียสในการไลฟ์ดอก อันผู้ใด ผู้ใดได้เดือนละร้อยเหรียญร้อยเหรียญน่ะ มาทางพี่นำเด้อ <laughs> อันนี้ได้เยียน อั่น เดือนหนึ่ง เดือนละยี่สิบก็พอแล้ว ยากอยู่ สี่ ยี่สิบก็เลยยากอยู่ <laughs> <laughs> สงสัยเจ้ากลัวว่ารอจีบแน่เลย โอ๊ย ว่าซั้นอยู่โดนโดนดอกซั้น <laughs> พอได้เล่นได้หัวเนาะพี่พะนะเอ๊ย อืม พอได้เล่นได้หัวไปนี่ล่ะ หนาวบ่คะ อยู่บ้านหนาวบ่ มื้อนี้ล่ะเป็นเย็นเย็นจั่งใดดุ อืม อุ๊ย สุดยอดแท้วะ อืม สวัสดีค่ะ นั่น <laughs> น้องชายก็มาแล้ว น้องสุรชัยสวัสดีจ้า อืม เมื่อวานไปงานบวช <laughs> เก็บไปประมาณสามสิบคน เก่งแท้ เก่งแท้ <laughs> คือบ่เอาหลายหลายเหรียญแหน่ <laughs> เดี๋ยวไปสักสามงานให้เก็บได้ร้อยเหรียญแน่แม่นบ่ <laughs> โอ๊ย <chuckles> ประมาณนั้นแม่นบ่ อืม ประมาณนั้น คันไปหลายหลายงานถึงแน่นอนแม่นบ่ ช่วงนี้มี ช่วงนี้มี อั่น ช่วงนี้มีงาน งานหลายงานอยู่เดะอ้าย สิเก็บเหรียญได้อยู่ดอก <chuckles> โอ๊ยเนาะ สิเก็บได้อยู่ดอกเหรียญนั่นน่ะ มื้อนี้อ้อยบ่ทันได้ถึงร้อยอยู่ ลุ้นเอาเดือนนี้สิถึงร้อยบ่ มา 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 <laughs> เรียนไปโปรดสอนกับน้องอ้อยแม่น กันน้องอ้อยแม่นบ่ <laughs> โอ๊ย ซั้นแหล้ว เจ้า อืม เอ้า อั่น สาว เดี๋ยวอ้อยให้ไปแก้เด้อค่ะ เข้าไปหาพี่พนาได้ พี่พนาก็ พี่พนาก็ผ่านแล้วเนาะ ฝาก อั่น สาวหนองคายพารอดแหน่จ้า พี่พนา สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนาะ อืม แม่นนะ มันเด็กอีกครั้งน้องอ้อยว่าซั้น ไปยัง <laughs> โอ๊ย เด็กน้อยเขาใส่ เขาใส่ถุงไปเนาะอ้าย เอาถุงไปเก็บนะ ไป ไปเก็บนำงานนั้นงานนี้เนาะ โอ๊ยเนาะ <laughs> บาดผู้ใหญ่ม่วนกว่าเดะบัดนี้ อ๋อ คืนนี้เสียงอีสานแม่นกน้อยครับผม เพิ่นละมี เพิ่นละมี อั่น ไอ้นู่นนี่นั่นหลายอย่างเดะนั่น เอ่อ พาไปเบิ่ง เดี๋ยวมา อั่น แม่น เดี๋ยวสิไปรำหน้าร้านอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิไปฟ้อนหน้าร้านนำ <chuckles> เอาขอบคุณหลายๆค่ะพี่พะนะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวจักผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องดอก อือ เอิ้นพี่ไว้ก่อนเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากเป็นน้อง <chuckles> ผู้ใดอยากเป็นน้องก็จั่งเป็นดอก <chuckles> ตอนนี้เอิ้นพี่ไว้ก่อน ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวอ้อยก็สิลงแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่พะนะ ขอบคุณป้าตู่นะคะ ขอบคุณน้องสุรชัย ขอบคุณอันสาวหนองคายเนาะค่ะ ขอบคุณไอ้เกิด ขอบคุณเอไอ้คนหลังเขาเนาะ ขอบคุณป้าแมวนะคะ ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะพี่ปนา ขอบคุณค่ะ